พระเอกน้องรักคนใหม่ของวงการไมกี้ปณิธาน จับคู่ครั้งแรกกับนางเอกแมทภีรนีย์ ปล่อยเคมีแรงเกินต้านในทีเซอร์ทำแฟนๆในโลกโซเชียลตื่นตาตื่นใจกับมุมกล้องสื่ออารมณ์ เล่าความสัมพันธ์สุดซับซ้อนของ 4 นักแสดงนำไมกี้ แมท พี่ดอม พี่มาชา การันตีความปังโดยพี่นุชี่อนุชา ผู้กำกับมือรางวัลระดับนานาชาติ เตรียมเลือกทีมปะทะฝีปากกันในหวานรักต้องห้าม เริ่ม 7 ตุลาคมนี้ค่ะ
ไม่จริง teaser ออกไปดีใจมากๆนะ คือแค่ teaser ออกไปก็วิจารณ์กันแบบสุดสุดลิ้นแล้วอ่ะ
วิจารณ์มากวิจารณ์มากไม่อยากเป็นมัมมี่อะนะ
ไม่ใช่ ผมเชื่อว่าทุกคนก็ตื่นเต้นที่จะได้ดูละครเรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องถ้าสำหรับผมเองก็เป็นเรื่องที่สองเองครับผม
ใช่ค่ะแซ่บมากเนอะชอบอย่างแมทไม่ค่อยได้เล่นอย่างนี้ไงเลยรู้สึกว่าตอนแรกก็กังวลแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันก็ดีนะอะไรเงี้ยได้เปลี่ยนใหม่บ้างค่ะพี่หนูชี่ก็จะพยายามตัดร้อยเรียงมาก่อนแล้วก็เอามาให้ดูว่าเนี่ยหล่อนดูสิมันดีนะ
เคมีต้องดูในละครครับผมกับละครที่ผมเชื่อว่าจะไม่มีใครได้เคยดูมาก่อน นี่ผมขายขนาดนี้แล้วยังจะไม่ดูอีกเหรอครับเนี่ยฝากติดตามด้วยนะครับ
เฮ้